ถนนสาย 410 เส้นทางสุราษฎร์ธานีไปยังตะกั่วป่านะครับ
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมแบล็คแพนเทอร์ ว่านายใช้พลัง
น้ำที่เอ่อท่วมที่อำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานี
ของอุลตร้าแมนแล้วรื้อฟื้นมันไม่ได้หรอก
เป็นน้ำที่ไหลเอื่อย เพราะว่าเอ่อมาจากแม่น้ำตาปีนะครับ
ตอนนี้เรายังทำไม่ได้
จะแตกต่างกับน้ำที่ไหลบ่าเหมือนกับที่ตะกั่วหรือแม้กระทั่งที่บางสะพานของประจวบคีรีขันธ์แต่เห็นว่านิ่งๆแบบนี้
แล้วเราจะทำได้ตอน ไหนล่ะ ตอนที่พร้อม แล้วนายไม่คิดจะแปลงร่างบ้างเลยเหรอ
แต่น้ำก็ยังคงขยับขึ้นไม่หยุดนะครับ
ไม่ ว่าแต่ เซเว่นต้องไปตายเปล่าวะนายเลยเนี่ยเห็นไหมคนดูคนลุ้นมากเลยเนี่ย
บ้านที่อยู่ย่านนี้ก็ไม่สามารถอยู่อาศัยได้แล้วครับ ที่หมู่7ตำบลท่าข้ามนี้เช่นกันนะครับแม้ว่าเดือนที่แล้วน้ำจะท่วมมาก่อน
ลุ้นหรือเปล่าวะ ไม่รู้ รู้แต่
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นอพยพ
คนดูน่าจะบอกว่าอะไรวะ
แต่คราวนี้หลากท่วมสูงจนอาศัยไม่ได้แล้ว
เป็นแบบ คนดูน่าจะเป็นแบบ
และระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับ
อะไรวะแสดงไม่โคตรดีเลยอันที่คลิปก็ไปพิมพ์บอกแล้วแบทแมนในบ่นบ้าอะไรเนี่ย
โดยเฉพาะที่ หลายตำบลที่ท่วมหนักก่อนหน้านี้ น้ำก็จะไหลบ่า
ผิดคิวผิดคิว
มาลงแม่น้ำตาปีก็ยิ่งต้องเฝ้าระวังมากขึ้น
แบล็คแพนเทอร์
ผมเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านในละแวกนี้บอกกับเรานะครับว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก
ได้เวลาใช้ท่านแล้ว อาวุธลับของเรา อ๋ออาวุธลับของเราอ่ะ
โดยเฉพาะเมื่อยังมีคำเตือนว่าจะยังมีฝนตกหนักในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
อ๋อโอเค เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้